ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ปัจจพล ซาวด์ ครับผม คลิปนี้ลงงานแต่งครับผม
เสียงเต็มเลย
6x4 ครับ
โอ้ แฮง แฮงกว่าเสียงกัน เอา
ทดสอบ ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
โอเค พอดี พอดี
ตอนนี้กำลังเช็คสัญญาณครับผม
เอา มันก็จะเจ็บอยู่ มันก็เหลืออยู่นะ
เหลืออยู่ ใช่ไหม
เช็ค เช็ค ทดสอบ ทดสอบ สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ทดสอบ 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 สาม สี่ ห้า เช็ค เช็ค ทดสอบ ทดสอบ สาม สี่ ห้า หก
มีหกเลย
ออกบ่ คือเก่าเนี่ย สนิมกินตัวไหน ต่อถืออะไรกัน 26 26 มื้อนั้นเขาต่อ 26 เลยเนาะ
หกหรือ 16 16
บอกว่าอันนี้ไหม
อย่าง
เอฟเฟกต์ว่า เอา 26
เช็ค เช็ค
บอกเลย
หนึ่ง สาม สี่ ห้า ทดสอบ
ต่อถือไว้เยอะเลย
ก็เขาอินละโมโนนี่ล่ะ
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงินอิน สีแดงเอา แม่นเนาะ
สีแดงมันได้เสียบเลย
ยังบ่เสียบมันเลยออก
บ่ฮู้ว่าก็ไม่เสียบจะสี
โอ้ บ่ได้แก้บ่
โอ้ บ่ได้ถอน
ถอนก่อน ถอนก่อน
กูมานั่งนี่มันถืกลม
มันเย็นดี เอา เอา
ทดสอบ ทดสอบ สาม สี่ ห้า เช็ค ทดสอบ
หวานเจี๊ยบ
โอ้ ขออนุญาตใส่เสียงให้หน่อย
มันบ่คงเว้าได้
ขออนุญาตทดสอบเสียงนะครับผม
เป็นพยาบาลเลยนี่
เป็นพยาบาล
ไม่ว่าจะจัดอะไร เอิ้นที่บ่เลื่อนมาเว้าโลด
พิธีกรเนาะ
เออ
พิธีกรมัน
เอา โอเค ออกแล้วครับ
เห็นลายมาอยู่ มาหน่อย
ฮะ
เป็นผู้ออกแล้วถึงเขาไล่มา
ผู้ออกบ่
เห็นลายมา แม่บอกเลยเขา
มื้ออื่นนะ พิธีกรมื้ออื่นนะ
ครับ คลิปนี้ก็ลากันไปเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
ก็ขออนุญาตใส่เสียงเฮานี่แหม
ฝากไลค์ ฝากแชร์ ฝากติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆ ครับผม
ดังดียัง มีคนไปฟังยัง
พี่โก้เอาไปฟัง